2นะครับมาวาดเครื่องนะครับมา นี้มาดูคันสตาร์ทครับ คันสตาร์ทนะครับ ยาวมาแบบนี้ ก็ทำแบบนี้ แบบเดียวกันเลยครับนี่ เสร็จแล้ว ต่อมาก็มาวาดวงกลม แล้วก็ขึ้นแบบนี้ อาจจะไม่เหมือนนะครับ วาดยาวมาเลยครับ คลิปนี้ผมอาจจะเร่งความเร็วไปอยู่นะครับ นิดนึงนะคะเพราะว่า เพื่อให้ดีมของผมเนี่ยเสร็จไว นะครับ นี้ผมมากลับเป็นปกติแล้วครับ วงกลม มา มา โชคเสร็จแล้วต่อมาล้อแม็กครับ EP 2วันนี้ผมจะทำให้เสร็จเลยนะครับ ผมจะทำให้เสร็จต่อจาก EP แรกเลยนะครับ โซ่อันนี้ผมถอด ปกโซ่ออกนะครับ เพื่อทำให้มัน เท่ขึ้น แล้วก็ ช่างไม่ต้องมาแกะ เติมใส่ใหม่ มา ลงมาอีกนิดครับ นี่ ต่อมานะครับเราก็จะมา วาดสิ่งของ เฉียงนิดนึงนะครับ นี่ ต่อมามาดูโซนด้านหน้านะครับ โซนด้านหน้านี้ผมจะทำเป็น วาดเพิ่มเติมนับนี่เสร็จแล้ว นี่ อาจจะไม่เหมือนแบบไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ครับ EP 2ก็เสร็จแล้วนะครับ บ๊ายบาย